โอ้ เกี่ยวเบิดแล้วตัวนี้ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ออกมาจักเทื่อเนาะ
งามดี จะเป็นเขียวธรรมชาติสบายตาอีหลีเว้ย
เออ มื้อแลงหั่นบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเผื่อข่อยเด้อ เข้าใจบ่ ข่อยสิเข้าขอนแก่นอยู่ ข่อยสิไปหาแม่ข่อย
อ๋อ เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
อ๋อ ก็วันแม่เนาะ บ่เห็นลาวมา 2-3 ปีแล้ว ก็สิไปยามลาวแน่นั่นล่ะ
โอ้ย ตั้งบักกว้างบักไกล โทรเอาก็ได้ ให้ข่อยถามเจ้าดู ระหว่างข่อยกับแม่เจ้านี่ เจ้าว่าผู้ใดฮักเจ้าหลายกว่ากันเอา
โอ้ย ก็ว่าไปเนาะ ก็แม่น่ะเนาะ แม่ใส่จังสิบ่ฮักลูกเดี๋ยวนี้ เมียเนี่ยปะมื้อนี้ มื้อใหม่ไปหาเอาใหม่ก็ได้ คันบอกเรื่องนี้มาละเถียงกันโลด กูตายเว้ย
แล้วเจ้ากินนมแม่เจ้าโดนปานใดเอา
ไม่ ปีกว่า 2 ปีพุ้นแล้วเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ถามอีหยัง
แล้วเป็นหยังคือเซาบัดนี้
เซาตั๊ว แล้วเอาเครื่องของห้องมาท่าแหม ของปานนั้นไผสิกินได้เนาะ ก็เซาตั๊ว
แล้วบัดนี้ข่อยเคยเอาเครือแอลกอฮอล์ทานมข่อยจักเทื่อบ่เอา
นั่นแล้ว
เจ้าคิดเบิ่งว่าผู้ใดฮักเจ้าหลายกว่ากัน และข่อยก็บ่เคยคิดสิเฮ็ดจั่งซั้นจักเทื่อ